สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Snapping Channel ขอขอบคุณมากๆสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ คนกดไลค์ตั้ง 30 คนแน่และตอนเนี้ยภาพมีคนติดตามแล้วตั้ง 16 คน โอเค แล้วก็มาถึงเรื่องของ ไอ้เจ้าตัวขั้น YouTube ขั้นช่วงข้าม YouTube ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า IQ วันนอนของผมหรือว่า YouTube ที่มันบั๊ก คือมันไม่ยอมขึ้นมาให้ครับ ผมเลยรบกวนให้คนที่อยากแบบข้ามไปดูช่วงเพลงหรืออะไรเงี้ย รบกวนไปกดใต้ description นะก็ รบกวนไปกดใต้ description แล้วผมจะเรียง time stamp เอาไว้ให้ เผื่อไม่รู้นะครับ โอเค เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้ผมจะมา showcase mod ที่มีชื่อว่า The X-Event วงเล็บ Demo หรือวงเล็บ Demo ซึ่งมาจากแอนิเมชัน YouTube ชื่อดังที่มีช่องชื่อว่า
JaelPeñaloza.
นั่นแหละครับ ต้องขอโทษจริงๆ ผมไม่อยากจะออกเสียงแล้วเพี้ยน เดี๋ยวจะหาว่าไม่เคารพ โอเค กลับเข้าเรื่องนะครับ The X-Event นั้นเป็นเนื้อเรื่องของ AU Undertale ซึ่งมีชื่อว่า Under Universe ผมจะกล่าวคร่าวๆแค่นี้ ผมแนะนำให้ไปดูแอนิเมชันจากช่องของเขาหรือว่าไปดูสรุปมานะครับ เพราะว่าผมจะพูดแค่นี้ เพราะมีคนทำเยอะแล้วด้วย อ่ะ อย่างสุดท้ายนะครับ แจ้งเรื่องคลิปของประวัติเซอร์เวนมิดไฟนะครับ ไปฟังตอนท้ายคลิปเอานะ กรุณาได้โปรด กราบไหว้ ดู gameplay ก่อนนะ <laughs> เอาโอเคไปดูกันเลยว่า The X-Event ระดับ Hard จะโหดแค่ไหน
Getting freaky on a Friday night, yeah.
3, 2, 1, go!
โอเคครับ เป็นยังไงบ้าง ผมไม่ได้ใช่เป็นคนที่เล่นเกมแนวนี้ perfect นะ บอกเลยว่าเพลงที่แบบว่ามันผสมปืนกลแล้วก็ปืนลูกซองมาเนี่ยผมเล่นไม่ได้แต่เพลงเร็วแบบค่อยๆมาได้อยู่ ผมไม่ได้ perfect ผมพลาดไปเท่าไหร่วะ ประมาณ 250 เออ โอเค แต่มันเป็นระดับ hard อะ ถ้ามีใครเล่นได้ดีกว่าผมหรืออะไรเงี้ย คอมเมนต์ด้านใต้ได้นะ แบบมาอวดได้นะ แล้วก็ไอ้เจ้า mod ตัวนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับ อาจจะมีเพลงอื่นเข้ามาด้วย หรือว่าอาจจะโดนถูกปรับให้เพลงนั้นมันเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าผมได้ไปอ่านมาจากใต้ mod แล้ว ก็มีการ complain อะไรเล็กๆน้อยๆของพวกชาวฝรั่งของเขา ผมก็ไปอ่านเอา ดูดซับข้อมูลมา โอเค ก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ เซอร์เวนมิดไนท์ไฟมิซาใช่ไหม คือผมอ่ะแม่งไปเรียกชื่อน้อง น้องลัฟและน้องซาร์ด เปล่านะน้องผู้หญิงน้องซาร์ด ซึ่งผมไปพูดน้องผู้หญิงน้องซาร์ดว่าน้องชื่อเซอร์เวน ส่วนเจ้าผู้ชายชื่อลัฟนะผมรู้แล้วขอขอบคุณ ช่องที่ มีชื่อว่า Class Cool SS นะครับที่มาเตือนสติวานอนของผมที่แบบ อยู่เมื่อวานแบบเบอร์เลยเมื่อวานอ่ะขอขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็เรื่องคลิปนะครับคือเรื่องประวัติผมอาจจะเลื่อนผมอาจจะต้องใช้เวลาไปประมาณ อาทิตย์หน้านะครับถึงคลิปจะเสร็จเพราะว่าผมมีสอบพวกโอเน็ตอยู่ช่วงนี้คือมีสอบเยอะพรุ่งนี้ผมก็ต้อง สอบอีกสอบของโรงเรียนแล้วก็มีเสาร์กับจันทร์ที่ต้องไปสอบโอเน็ตอีก โอเคครับไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกด ไม่อยากพูดช่างมันเถอะถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดดิสคอมเมนต์ด้านใต้ว่าต้องการอะไรหรือว่าให้ผมปรับเปลี่ยนอะไรได้ก็วิจารณ์มาได้ครับแค่นี้แหละครับเจอกันครับ